ก็วันนี้เป็นการประชุมคณะกรรมการยุทธศาสตร์ชาตินะครับครั้งที่ 1 ประจำปี 2565 ก็เป็นการทบทวน นะและมีการปรับแผนงานต่างๆนะเพราะว่ามันอยู่ในระยะที่ 2 5 ปีที่ 2 แล้วที่ต้องเดินหน้าประเทศต่อไปจากระยะที่ 1 นะครับก็มีหลายอย่างที่ต้องปรับให้สอดคล้องกับสถานการณ์โลกในปัจจุบัน นะแล้วให้สอดคล้องกับสิ่งที่เราจะทำในปี 65 คือในเรื่องของการ แก้ปัญหาความยากจนนะครับ เพื่อจะเพิ่มยกระดับรายได้ของประชาชนให้สูงขึ้นในทุกกลุ่มทุกมิติ นะครับซึ่งก็จำเป็นต้องปรับหลายๆอย่างด้วยกันนะก็ต้องอาศัยความร่วมมือจาก ทุกกระทรวงทุกหน่วยงานนะครับในการดำเนินการ ในการใช้จ่ายงบประมาณปี 65 ให้สอดคล้องกับนโยบายที่ผมได้ออกไปแล้ว นะว่าเราใช้งบประมาณปี 65 ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ในการที่ดูแลพี่น้องประชาชนของเราให้มีรายได้ที่เพียงพอ นะครับแก้ปัญหาความยากจนซึ่งมันอยู่หลายระดับด้วยกัน หลายกลุ่มด้วยกันที่ มีปัญหาอยู่ในขณะนี้นะครับเราจึงต้องมีการแก้ปัญหาแบบพุ่งเป้า ลงรายครัวเรือนรายพื้นที่นะครับโดยเฉพาะมาปี 65 เนี่ยแหละดำเนินการนะครับเพราะฉะนั้นผมก็จะอยู่ในฐานะเป็นผู้บริหาร เป็นนายกรัฐมนตรีก็จะต้องพิจารณาเรื่องของการจัดสรรงบประมาณลงไปในการขอมัดแผนงานของการขึ้นมาจะต้องตอบสนอง ในสิ่งนี้ให้ผมให้ได้ด้วยนะครับเพราะเราก็มีปัญหาเรื่องงบประมาณมากพอสมควรนะ เพราะฉะนั้นนี่จะมีผลผูกพันในเรื่องของการจัดทำงบประมาณปี 66 ต่อไปด้วยจะต้องสอดคล้องกับเป้าหมายตามยุทธศาสตร์ของเราอย่างแท้จริงนะครับ เรื่องนี้คือเรื่องสำคัญนะเดี๋ยวเขาคงมีการชี้แจงเพิ่มเติมต่อไป มันค่อนข้างที่จะเป็น เรียกอะไรล่ะ ถ้าเราอ่านเอกสารมันจะมองเหมือนเป็นนามธรรมใช่ไหมแต่สิ่งสำคัญที่สุดคือการสั่งการหรือการทำนโยบายการบริหาร แผนงานโครงการบริหารงบประมาณเนี่ยจะเป็นตัวหลักในการที่จะทำให้ทุกอย่างเดินไปสู่เป้าหมายที่เราต้องการวันนี้เรามีแผนที่ 13 ออกมาด้วย นะซึ่งมีการปรับหลายๆอย่างนะ ให้สอดคล้องสถานการณ์ในปัจจุบันนะครับโลกมันเปลี่ยนแปลงไปเยอะโดยเฉพาะโลกแห่งเทคโนโลยี โลกแห่งการใช้ดิจิตอลเข้ามานะช่วยเสริมในการทำงานแม้กระทั่งภาคเอกชน และในเรื่องวันนี้มันก็มี ธุรกิจใหม่ๆเกิดขึ้นมาเยอะใช่ไหมในเรื่องของบล็อกเชนในเรื่องของ อะไรล่ะที่เราใช้ที่เรียกว่า Internet of Things นะใช่ไหม IoT หลายอย่างนายกก็ศึกษาในเรื่องเหล่านี้มาเพราะฉะนั้นเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงโครงสร้าง ขนาดใหญ่และยาวนะซึ่งก็หลายคนก็ อะไรล่ะให้ความสนใจเรื่องเหล่านี้นะเพราะรัฐบาลก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ นะครับในการที่จะศึกษาในรายละเอียดต่างๆว่า มันมีทั้งโอกาสและวิกฤตนะเพราะมันเป็นการเปลี่ยนแปลงขนาดใหญ่ในเรื่องระบบการเงินการคลัง การลงทุนการต่างๆมากมายนะซึ่งมันก็มีทั้งผลดีแล้วก็ผลที่จะต้องระมัดระวังความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นผมก็ได้สั่งการให้ศึกษาเรื่องนี้โดยละเอียดนะฮะเพื่อให้ เป็นไปตามกระแสโลกให้ได้นะครับโดยเราได้รับประโยชน์สูงสุดผมเห็นใจพี่น้องประชาชนทุกคนนะครับที่มีรายได้ไม่เพียงพอโดยเฉพาะยิ่งในช่วงวิกฤตสถานการณ์โควิดนี้ด้วย เรื่องโควิดผมก็เป็นกังวลในเรื่องของการที่ มีการแพร่ระบาด นะแต่ก็อยู่ในกรอบที่ทางสาธารณสุขได้พิจารณาอยู่แล้วว่ามันจะต้องขึ้นอย่างนี้ไประยะหนึ่ง สิ่งสำคัญที่สุดผมย้ำตอนนี้ก็คือสถานที่ในการรักษาพยาบาลจะต้องเพียงพอ แล้ววันนี้ก็ไม่ใช่ว่าเฉพาะโรงพยาบาลอย่างเดียวเพราะนั้นมันมีการ รักษาพยาบาลที่บ้านก็มีนะ ที่เรียกว่า Home Isolation แล้วก็ Community Isolation เหล่านี้นะถ้ามันไปคั่งในโรงพยาบาลมากๆก็คือปัญหา นะครับแล้ววันนี้เราก็ใช้จ่ายงบประมาณจำนวนมากในเรื่องการดูแลสุขภาพมันก็จำเป็นนะ หลายอย่างมันก็ลดลงไปงบประมาณมันก็ลดลงไปเพื่อมาเติมตรงนี้ตรงนั้นนะครับอันนี้คือการบริหารของเรานะครับ ต้องขอบคุณครม.ทุกท่านนะพรรคร่วมรัฐบาลทุกคนก็ให้การสนับสนุนในการทำงานของรัฐบาลมาโดยตลอดอย่างต่อเนื่องนะครับ สิ่งสำคัญที่อยาก จะพูดให้สังคมเข้าใจว่าเราต้องร่วมมือกันทำงานนั่นแหละ นะทุกภาคส่วนนะครับทั้งรัฐทั้งเอกชนประชาสังคมประชาชน นะต้องร่วมมือกันในการที่จะฟันฝ่าอุปสรรคของเราของประเทศเราไปให้ได้ในเวลานี้ นะทั้งโลกก็มีปัญหาเหมือนกันมากบ้างน้อยบ้างตามศักยภาพของแต่ละประเทศนะครับเราต้องกลับมาดูศักยภาพของเรามีแค่ไหนอย่างไร เราจะทำได้แค่ไหนหลายอย่างเราอาจจะทำได้หลายอย่างเราอาจจะทำไม่ได้แบบเขา หลายอย่างเราอาจจะทำได้ดีกว่าเขานะสิ่งเหล่านี้มันเป็นประสบการณ์ที่ต้องแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะครับผมก็ไม่เคยปิดกั้นอะไรทั้งสิ้นนะ เรื่อง ทางการเมืองผมขอให้เบาๆกันสักหน่อยนะ วันนี้มันก็ผ่านพ้นไปแล้วเรื่องการอภิปรายต่างๆจะดีไม่ดีจะใช่ไม่ใช่ผมก็ไม่รู้แต่ผมก็พูดในสิ่งที่ ผมไม่โกหกใครนะผมพูดในข้อเท็จจริงนะครับเพราะนั้นก็สิ่งใดที่เป็นประโยชน์สิ่งใดที่มันยังดู ไม่เรียบร้อยผมก็จะนำมาแก้ไขพิจารณาในสิ่งที่ผมทำได้ในกรอบอำนาจในกรอบของกฎหมายที่มีอยู่ นะครับ ก็ขอให้ทุกคนได้ช่วยกันนะวันนี้ประเทศชาติกำลังมีปัญหาอยู่นะก็ขอร้องแค่นั้นแหละ มีอะไรไหม ก็ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องโดยตลอดนะวันนี้ผลงานการแก้ปัญหาการค้ามนุษย์ก็ดีขึ้นเรื่อยๆ สิ่งใดที่มันผ่านมาแล้วในอดีตที่ผ่านมาก็เป็นเรื่องของอดีตที่ผ่านมาแล้วมันก็ตรวจสอบแล้วก็ทางตำรวจก็ชี้แจงออกมาแล้ว นะ นั้น บางเรื่องเนี่ยบางทีมันก็เป็นประเด็นบางอย่างมันผ่านไปแล้ว นะแล้วก็ผ่านไปได้ด้วย ระเบียบ ด้วยกฎหมายด้วยต่างๆเหล่านี้มันก็ต้องว่าไปตามนั้นนะ เพราะฉะนั้นรัฐบาลมีความจริงใจในการแก้ปัญหา ไม่งั้นมันคงไม่ดีขึ้นมาในวันนี้หรอกนะมันถึงอาจจะไม่ได้ 100% นะแต่ก็ต้องทำต่อไป การค้ามนุษย์การประมงอายุ ต่างๆเหล่านี้ในเรื่องของการทุจริตก็เช่นเดียวกันเราอาจจะมองว่าเอ๊ะเรา คะแนนเราตกต่ำลงไปดูรายละเอียดสิ มีอยู่ 6-7 กลุ่มงานนะ ส่วนหนึ่งก็ได้เท่าเดิมส่วนหนึ่งก็ลดลง แต่ส่วนที่เพิ่มมากขึ้น เป็นที่น่าพอใจคือเรื่องก่อนการบริหาร ของภาครัฐได้คะแนนสูงขึ้นมากนะแต่คะแนนรวมออกมาหลายประเทศเขาก็ทำเหมือนกันใช่ไหมต้องไปดูรายละเอียดปลีกย่อยข้างล่าง นั่นคือผลงานของรัฐบาลนะในการแก้ปัญหาอย่าไปดูเฉพาะ เรื่องที่มันไม่ดีอย่างเดียวมันต้องดูส่วนไหนที่มันดีส่วนไหนไม่ยังไม่ดีก็ช่วยกันแก้ไป มันต้องทำงานกันแบบนั้นละมั้งเนาะ
คดีของพลตำรวจตรี
ก็คดีอะไรล่ะ ไม่ใช่เขามีคดีอะไรหรือ
เจ้าตัวเขาออกมาบอกว่า
ตำรวจบอก
ไปอยู่ออสเตรเลียเพราะว่าเขาไม่ได้รับความเป็นธรรมเรื่องการแต่งตั้ง
ก็ไปร้องทุกข์ไปร้องเข้าช่องทางมาที่
แล้วเจ้าตัวก็อยากจะกลับมานี่คือเขา
ก็ผมไม่ได้ให้เขาออกไปไม่ใช่หรือเขาออกไปเองไม่ใช่หรือแล้ว
ก็กังวลเรื่องความปลอดภัย
ใครจะไปทำอะไรเขาได้ล่ะบ้านเมืองมีขื่อมีแปรมีกฎหมายอยู่ ถ้าพูดอย่างนี้มันก็ไม่ถูกอ่ะ ก็ทุกคนน่ะ ก็เวลาไปก็ไปเองสมัครใจไปเองเวลากลับมาบอกไม่ปลอดภัย บางคนก็ไปแล้วก็มีกฎหมายคาอยู่แต่อยากจะกลับ มองตรงนี้สิ
สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เขาก็ชี้แจงแล้ว เขาชี้แจงมาแล้วคุณเปิดดูสิ เขาก็ชี้แจงในโซเชียลในก็มาแล้วเขาแถลงมาแล้วด้วย ตามท่านบ้างนะอย่าไปฟังเฉพาะช่องทางไหนช่องทางเดียว มันก็ขัดแย้งกันไม่เลิกกันแหละ ถ้าคิดว่าไม่มีอะไรก็กลับมา เขาไม่ได้มีคดีอะไรกับผมไม่ใช่เหรอไม่ได้มีคดีกับใครไม่ใช่เหรอ อะไรผมไม่พูดไม่ตอบคุณอะ ผมไม่ตอบคุณ เพราะไม่เคยเสนอข่าวที่มันเป็นประโยชน์เลย ไปเปิดดูในหนังสือของคุณน่ะต่อไป
ท่านนายกก็ให้การรับประกันนะคะว่า เนี่ยมันใครก็ไม่เคยไปปกป้อง
ผมจะปกป้องใครแล้ว
เพราะว่าเขาพยายามหาว่ามีคนอยู่ใหญ่อยู่ข้างหลัง
ใครเรา อ้าวก็ไม่เปิดชื่อใครก็พูดได้
ให้สังคมไป คิดเอาเอง
ก็เขาอ้าว ก็สังคมก็ต้องคิดให้มันมีหลักมีเกณฑ์มีหลักฐานสิ จะทำอะไรก็ต้องมีหลักฐาน นะ ก็กลับมาจะฟ้องร้องใครก็ฟ้องไปก็กระบวนการก็ตัดสินไป แต่ถ้าฟ้องมาแล้วมันไม่ใช่เขาก็ฟ้องกลับแค่นั้นเอง กฎหมายเขาอยู่กันด้วยกฎหมายไม่ใช่อยู่ด้วยกันพูดกันไปพูดกันมาแล้วก็มาขยายความสื่อกันอยู่แบบนี้ นะ
ท่านนายกคะขออีกเรื่องหนึ่งเรื่องเคลียร์ปัญหาคุณสนธยากับคุณสุชาตินี่
ใคร
เอาเห็นมีรายงานข่าวว่าท่านนายกบอกเดี๋ยวพี่จัดการเอง
ใครนะ
คุณสนธยาคุณปลื้มกับคุณสุชาติชมกลิ่น
ผมไม่จัดการอะไรผมก็ค่อยไปพูดคุยกันผมจะจัดการอะไรได้ผมสั่งใครเขาได้แล้ว เป็นเรื่องของความรักความสามัคคีก็อยู่พรรคเดียวกันก็ไปคุยกันเท่านั้นเอง ไม่ว่าจะเกิดที่ไหนผมก็บอกให้ทุกคนไปคุยกัน ผมไม่จะไปสั่งการอะไรใครเขาได้หรอก เป็นเรื่องภายในของเขาอะ อย่าขยายความกันเยอะนักเลยนะเขาก็ไปคุยกันเองอยู่แล้วมั้ง มีอะไรอีก
นายกคะพรรคภูมิใจไทยขู่จะถอนตัวจากพรรคร่วมถ้าหากกฎหมายกัญชาไม่ผ่าน
เขาขู่ใครอ่ะ เขาขู่ใคร เขาขู่กับผมหรือเปล่า เขาไม่ว่ากันมาก็แล้วเพราะผมไม่ใช่เป็นคนเข้าไปในสภาเป็นยกมือเขาเมื่อไหร่ล่ะ รัฐบาลก็ทำ เต็มที่ครบขั้นตอนไปแล้วเป็นเรื่องของสภาโน่น ไปพิจารณากันเอง ถ้าบอกว่ารัฐบาลไม่สนับสนุนมันก็คงไม่ผ่านไปถึงสภาแล้วมั้ง ไม่ว่ากันสิ อะไรอีก
ไฟฟ้าสายสีเขียวค่ะท่านนายกพรุ่งนี้จะมีข้อสรุป
ก็ยังไม่ได้มีเข้าครม.ไหมผมยังไม่เห็นเข้าเลย ยังมีเรื่องเข้ามาเขาก็ไปหาละเอียดอยู่ นะว่ามันตรงไหนอะไรกันยังไงมันติดตรงไหนอะไรยังไงกฎหมายที่ว่ามันเป็นยังไงเขาก็เอา อะไรเขาเรียกอะไรข้อสังเกตมาพิจารณานะมันไม่ได้ง่ายนักหรอก มันสำคัญอยู่ที่ว่ามัน ปัญหาของเราของรัฐบาลก็คือต้องแก้ปัญหาเรื่องการ เข้าถึงการประกันรถไฟฟ้าสายสีเขียวซึ่งประชาชนก็มีความต้องการนะปัญหาสำคัญก็คือในเรื่องของการ เรื่องค่าโดยสารในเรื่องของการ เดินทางต่อระยะนะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่รัฐบาลมุ่งหวังก็คือในการที่จะทำให้ทุกคนเข้าถึงการบริการนะในราคาที่เหมาะสม ลดภาระในการที่จะต้องต่อ นะในแต่ละระยะระยะนั่นคือสิ่งที่เราทำมาก็คือต้องการให้มัน มันเป็นเส้นทางเดียวกันนะที่มันเชื่อมโยงกันด้วยระบบเดียวกัน นะรัฐบาลก็มุ่งหวังแค่นั้นแหละ นะส่วนใครจะได้ไม่ได้ประโยชน์ต่างๆก็เป็นเรื่องของคณะกรรมการดำเนินการอยู่ไม่ใช่หรือบางอย่างมันก็เกินเลยที่รัฐบาลจะลงมายุ่งเกี่ยวข้างล่างนะมันมีคณะกรรมการทำมามากมายก็เป็นเรื่องของคณะกรรมการทำมาตามกฎหมาย นะมีการรับรองอะไรต่างๆมาจากฝ่ายกฎหมายก็ว่าไปนะ สิ่งสำคัญที่สุดที่เดือดร้อนอยู่คือประชาชนนะผมต้องการแก้ปัญหาประชาชนเท่านั้นแหละ ในวิธีทางที่มันถูกต้องนะเป็นไปตามกฎหมายทุกประการนะไม่มีใครผมไม่อยากจะทำผิดกฎหมายอยู่แล้ว โอเคนะฮะขอบคุณครับ